Cooking Battle.
สวัสดีค่ะ ดีเจลูกตาล และ Cooking Battle ค่ะ โดยความร่วมมือระหว่าง 92.75 J Channel และ Yamamori J Sauce World ฮีโร่ของความอร่อยนั่นเอง และตอนนี้นะคะ ผู้เข้าแข่งขันทั้งคู่นะคะ ก็พร้อมแล้วเราไปรู้จักเขาทั้งสองคนเลยค่ะ วันนี้มั่นใจแค่ไหน
โหเต็มร้อยฮะ
เต็มร้อยเลย
ครับผม
แล้วฝั่งนี้นะคะ
มากกว่าเขาค่ะ
นี่ไอยาไอยาและสำหรับโจทย์ในวันนี้นะคะก็คือทงคัตสึซอสนั่นเองค่ะ ในเมื่อทั้งคู่พร้อมกันขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องมาตอบคำถามกันก่อนทั้งคู่นี่ชอบทานของกินเล่นระหว่างมื้อกันหรือเปล่า
ชอบครับ
ชอบหรือเปล่า
ชอบค่ะ
นี้ก็เลยมาให้เกร็ดความรู้กันนิดนึงนะ มีของทานเล่นชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทานแล้วไม่อ้วน นั่นก็คือถั่วพิทาชิโอนั่นเอง แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับปริมาณที่เรารับประทานกันไปค่ะ เชื่อไหมว่าทานกี่เม็ด อันนี้เป็นคำถามนะ ทานกี่เม็ดเราถึงจะไม่อ้วนสำหรับ choice นะคะ ข้อ A 10 เม็ดค่ะ ข้อ B 15 เม็ด และข้อ C 20 เม็ดค่ะ
15ค่ะ
ครับ
คำตอบที่ถูกก็คือ 20 เมตรนั่นเองแป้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 งผิดทั้งคู่นะฮ่าฮ่าฮ่าดังนั้นนะคะ เราก็ต้องมาเลือกแผ่นป้ายทำโทษกันอะเลือกเบอร์ไหนดียาโมริ1 2 3 4คะเบอร์ 2 นะคะ เบอร์อะไรดีคะเบอร์ 4 โอเคอ่ะถือเลยถือเลย ทั้งคู่จะรอดหรือไม่รอด และบทลงโทษจะเป็นอะไรคะ เปิดแผ่นป้ายเลยค่ะ ไปเลยไปเลยโอ้โห ฝั่งสีแดงของเรารอดนะคะ ไม่โดนทำโทษใดๆ เย้ ฝั่งสีน้ำเงินของเรานะคะ ใช้มือเดียวเท่านั้น รู้สึกไงมั่ง
มือเดียว
ชิล
ชิลมากค่ะ
ทำได้สบายค่ะ ผู้หญิงเก่ง ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปชมเมนู
ผัดเปรี้ยวหวานกุ้งค่ะ
และเมนู
ข้าวแกงกะหรี่หมูทอดครับ
Ready Battle ค่ะ กุ้งชุบแป้งไปแล้วนะคะนี่ แป้งอะไรเนี่ยอันเนี้ย
แป้งเทมปุระค่ะ
แป้งเทมปุระนั่นเองนะคะ โอ้
น่ากินไหมคะ
น่ากินมากๆเลย ชอบกุ้งชอบกุ้งทำอะไรอยู่ตอนนี้
กำลังจะเอาหมูชุบแป้งครับผม
เกร็ดขนมปังนะคะนี่
ขนมปังครับ อ่า โอเคเดี๋ยวเอาลงแล้ว
อ้าว นี่ นุ่มๆเบาๆอ่ะเมื่อกี้แบบหอมไกลไปถึงที่จอดรถเลยอะ
มันต้องอร่อยอยู่แล้วพี่แน่นอนครับผมใช่
ใช่ป่ะเหมือนหน้าตาเราเอ้ยเอาขึ้นจากกระทะแล้วนะคะก็เสด็จน้ำมันนิดนึงของเราล่ะ
กุ้งเหลืองเหมือนกันค่ะ
นะเหลืองทองเหมือนกันหรือกรอบทอง <laughs> ฝั่งนี้ก็เสด็จน้ำมันแล้วเหมือนกันต่อไปทำอะไรคะ
ต่อไปผัดผักค่ะ
ใส่หัวหอมเข้าไปแตงกวาและแครอทนั่นเอง ตอนนี้นะคะ หมูก็จัดเรียงในจานสวยงามแล้วนะแหมซีซีดกันไปเมื่อกี้นะ
เราใช้อันนี้ มันเป็นสำเร็จรูปอยู่แล้วครับ
แกงกะหรี่สำเร็จรูปจากยามาโมรินั่นเอง นี่เลยส่วนประกอบสำคัญนะคะทงคัตสึซอสนั่นเองอ่ะราดลงไปเลย หอมขึ้นมาทันทีอ่ะหยิบกุ้งที่ทอดไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในกระทะเลย ตอนนี้ก็ตักลงจานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนู
ผัดเปรี้ยวหวานกุ้งค่ะ
แล้วเมื่อแกงกะหรี่พร้อมแล้วเราก็ราดบน หมูทอดเอ่ยเย่เย่เย่ และที่ขาดไม่ได้นะคะคือ
ฮะ นี่ครับซอสทงคัตสึครับผม
ทงคัตสึซอสนั่นเอง แล้วก็เสร็จแล้วนะคะกับแกงกะหรี่ทงคัตสึค่ะ โอ้โห หอมสุดๆเลยแหม อันนี้ก็เสร็จลงไปแล้วนะคะ กับ 2 เมนูของผู้เข้าแข่งขันในวันนี้นะคะ แล้วกรรมการจะเลือกฝ่ายไหนอ่ะ เราต้องไปดูกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้กรรมการทั้ง 3 ท่านของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ชูป้ายเลยค่ะ น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินค่ะ ผู้ชนะนะคะก็คือน้องหญิงกับเมนูผัดเปรี้ยวหวานกุ้งนั่นเองสุดยอดอ่ะ และผู้ชนะของเรานะคะ ก็รับไปเลย premium gift set นะคะ จาก Yamamori J Sauce World ฮีโร่ของความอร่อยนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ 93.75 J Channel และ Yamamori J Sauce World ฮีโร่ของความอร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาไปแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Cooking Battle สนับสนุนโดยซอสยามาโมริ